สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น 2 สูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับซึ่งเป็น 2 สูตรเก่านะครับ ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วทั้ง 2 สูตรนี้อยู่คนละคู่นะครับอยู่คนละคู่สูตรนะครับ สูตรนี้ลงไว้เทียบชนกับอีก 1 สูตรนะครับชนกันที่เลข 7 กับเลข 8 นะครับ ผลรางวัลที่ออก 603 นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 0 นะครับหลัก 10 นะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้ก็เช่นกันนะครับลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลข 4 กับเลข 7 นะครับแต่ตัวที่เข้ามาคือเลข 0 นะครับ สถิติของทั้ง 2 สูตรนะครับจากงวดที่ออก 446 นะครับ งวดนี้ลองมาจับคู่กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับทั้ง 2 สูตร ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับจาก งวดที่ออก 446 นะครับทั้ง 2 สูตรนะครับเทียบชนจากงวดนี้ งวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่ 3 ตัวนะครับ514รางวัลที่ออก 446 นะครับหลัก10บนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข 4 ชนกัน 695 นะครับออก 951 ตัวที่เข้ามาคือเลข 5 ชนกัน 6 กับ 9 นะครับออก 990 เลข 9 เข้ามานะครับหลัก10บน ชนกัน 6 กับ 9 นะครับออก 097 ชนกันที่เลข 5 ตัวเดียวนะครับออก 757 ชนกันที่เลข 4 กับเลข 7 นะครับออก 544 ตัวที่เข้ามาคือเลข 4 ชนกัน 473 นะครับออก 979 ตัวที่เข้ามาคือเลข 7 ชนกัน376นะครับออก063ตัวที่เข้ามาคือเลข6ชนกันที่9กับ2นะครับออก395ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้า2สูตรนี้มาชนกันนะครับก็จะชนกันอยู่2ตัว คือเลข7กับเลข0นะครับกับผลรางวัลที่ออก603นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข0แต่ว่างวดที่แล้วก็จับคู่ให้ไม่ถูกนะครับ ถ้ามาคู่กันก็จะชนกัน7กับ0นะครับ2ตัวเดี๋ยวงวดนี้มาจับคู่ให้นะครับกับ สูตรที่เข้าเหมือนกันนะครับสถิติก็ถือว่าเดินดีทั้ง2สูตรนะครับยังไม่ผิด สูตรที่1นะครับ สูตรนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดกับงวดที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก603ของงวดที่แล้วนะครับ0บวก0บวก7นะครับ ได้เลข7ตัวแรกลบ1เหลือ6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้10นะครับออกตัวท้าย7 6 0 7 6 8 9 0นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็ หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักร้อยเลขหน้านะครับครั้งที่1หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ9บวก9เป็น18นะครับ18บวก2เป็น20ได้เลข0ตัวแรกลบ1นะครับ10ลบ1ก็เหลือ9ตัวนี้บวก2นะครับเป็น11แล้วก็บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับ สูตรนี้5ตัวนะครับ0 9 1 2 3 16มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ สูตรที่2นะครับที่เราจะเอามาเทียบชนนะครับมาเป็นตัวตัดนะครับ สูตรนี้4ตัวนะครับเป็นตัวเลข4ตัวสถิติก็เท่ากันนะครับเข้ามาเท่ากัน ของงวดที่แล้วนะครับคำนวณไว้1470นะครับ กับผลรางวัลที่ออก 6 0 3 หลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0สูตรนี้ที่เราเห็นผลงานจริงๆก็3งวดติดนะครับ1กุมภา16กุมภาและก็1มีนาที่ผ่านมานะครับ3งวดล่าสุดนะครับที่เราเห็นผลงานจริงๆที่เหลือนี่ก็เป็นอดีตนะครับย้อนเป็นสถิตินะครับ ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกบวกกัน2ครั้ง มาบวกด้วยหลักหน่วยนะครับของเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1ของงวดนี้ หลักแสนนะครับก็คือเลข2นะครับบวกกัน2ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1เลข5หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1เลข2 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก2เป็น11นะครับได้เลข1ตัวแรกนะครับสูตรนี้ เพิ่มไปนะครับทีละ3แต้ม ก็จะเป็น4 7 0 4ตัวนะครับสูตรนี้16มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชน จะมีเลข1นะครับ เลข4ไม่มีนะครับเลข7ไม่มีมีเลข0ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ของงวดนี้ ชนกันที่ เลข1แล้วก็เลข0นะครับ16 มีนาคม 67 จะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ เป็นสูตรหลักสิบบนนะครับ2สูตรเทียบชน ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้ง2สูตรนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่สูตรนะครับ วันนี้ลองจับมาคู่กันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับ ถ้าทั้ง2สูตรไม่ผิดก็จะมาที่ตัวชนนะครับ แต่ถ้าสูตร1สูตรใดผิดตัวชนก็จะผิดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ1กับ0นะครับ จะมีมาไหมสำหรับ ชุดแรกนะครับ หลักสิบบนที่ลงนะครับ ในงวดนี้ เดี๋ยวก็จริงๆก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็มีสูตรที่จะลงให้พิจารณาอยู่หลายสูตรนะครับ เดี๋ยวค่อยไป ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนใกล้ๆก็ได้นะครับ หรือว่าใครชอบนะครับ1กับ0ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ